เกมแค้นหักเหลี่ยมรัก บทที่ ห้าสิบสอง คนของเขา เสียงเพลงเรียกเข้าดึงสติที่กำลังเตลิดไปไกลของทั้งปนัสยาและตินให้กลับคืนมาอีกครั้ง และทำให้ตินจำต้องละริมฝีปากออกมาจากกลีบปากบางอย่างแสนเสียดาย ในขณะที่ปนัสยารู้สึกโล่งใจและนึกขอบคุณผู้ที่โทรมาในใจที่ช่วยเธอเอาไว้ ตินจำต้องผละห่างจากร่างบาง เมื่อเสียงเพลงเรียกเข้ายังไม่มีทีท่าว่าจะเงียบเสียงลง และเดินไปหยิบโทรศัพท์มือถือ ซึ่งวางอยู่บนโต๊ะตัวเตี้ย ที่ตั้งอยู่กลางชุดเก้าอี้โซฟา ที่ตั้งอยู่ภายในห้องรับรองขึ้นมากดรับสาย โดยไม่ลืมที่จะดูก่อนว่าใครโทรมาขัดจังหวะ ยาย่ามีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าครับ พอกดรับสายแล้ว ตินก็เอ่ยถามออกไป ในขณะที่สายตาจับจ้องมองดูอยู่ที่ปนัสยาอย่างไม่วางตา ทั้งๆที่ค่อนข้างมั่นใจว่า ปนัสยาจะไม่หนีหายไปไหนแน่นอน ถ้าเธอยังไม่ได้ลูกชายของเธอกลับคืนไป ปนัสยารู้สึกเจ็บแปบที่กลางอกอีกครั้ง เมื่อได้ยินชื่อเล่นของคู่สนทนาที่ตินเอื้อนเอ่ยออกมา และเธอก็จำได้ว่าเป็นชื่อเล่นของอารยาว่าที่เจ้าสาวของติน เธอมันก็เป็นแค่อดีตนางบำเรอที่เขาเบื่อแล้วเท่านั้นแหละยายนัท ปนัสยาร้องบอกและร้องเตือนตัวเองในใจอย่างเจ็บปวด ทั้งๆที่เธอพยายามจะไม่รักติน แต่เธอก็ทำไม่ได้ เธอไม่อาจบังคับหัวใจของเธอได้เลย ตินร้ายกับเธอสารพัด แต่เธอก็ยังไปรักเขาเข้าจนได้ เธอจึงต้องมาเจ็บปวดใจอยู่อย่างนี้ ช่างน่าสมเพชจริงๆ ทำไมคะ ถ้าไม่มีธุระยาย่าโทรหาคุณไม่ได้หรอคะ อารยาย้อนถามอย่างน้อยใจ ได้ครับ แต่ตอนนี้ผมยุ่งอยู่น่ะ ถ้ายาย่าไม่มีธุระอะไร เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ ตินบอกอารยาที่โทรมาขัดจังหวะ จนทำให้เขารู้สึกหงุดหงิด ค่ะ เสร็จธุระแล้วโทรหายาย่าด้วยนะคะ อารยาบอกเสียงสะบัดอย่างขัดใจ ครับ ตินรับคำก่อนจะวางสายลง โดยที่สายตามิได้ละจากปนัสยาเลย ฝ่ายปนัสยาก็เลี่ยงที่จะมองสบตาคู่คม เพราะรู้สึกอาย ที่เมื่อครู่เธอรู้สึกหวั่นไหวไปกับสัมผัสของเขา ทั้งๆที่เขามีคนของเขาอยู่แล้ว และเขาก็กำลังจะแต่งงานกับเธอคนนั้นในเร็ววันนี้ ส่วนเธอก็คงจะเป็นได้เพียงแค่นางบำเรอที่เขาเบื่อแล้ว และแม่ของลูกที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดมาเท่านั้น แล้วสำหรับเธอล่ะ เขาเป็นใคร และมีความสำคัญแค่ไหน ปนัสยาตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกัน แต่ที่รู้ๆ เธอรู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจทุกครั้ง เมื่อได้เห็นข่าวของเขากับคนรักของเขาที่ใครต่อใครพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คนทั้งคู่เหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก ตินหย่อนโทรศัพท์มือถือลงไปในกระเป๋ากางเกงขายาวที่เขาสวมใส่อยู่อย่างไม่ใส่ใจ ในขณะที่สายตามิได้ละจากวงหน้าเรียวสวยของปนัสยาเลย ลูกฉันอยู่ที่ไหน ปนัสยาเอ่ยถามเสียงเรียบ โดยมิได้หันมองหน้าหรือสบตาติน กลับมาอยู่กับผมนะนัท ตินไม่ยอมตอบคำถามของปนัสยา แต่บอกให้เธอกลับมาอยู่กับเขาแทน เพราะเขาจะไม่ยอมพรากจากเธออีกแล้ว เขาเองก็เพิ่งจะรู้ว่าเขารักเธอ ก็เมื่อเธอจากเขาไป เขาจึงไม่อาจที่จะแต่งงานกับอารยาได้ เพราะเขารักปนัสยา เขาแต่งงานกับคนที่เขาไม่ได้รักไม่ได้จริงๆ เขาจึงปฏิเสธที่จะแต่งงานกับอารยา ทั้งๆที่เธอและบิดามารดาของเธอต่างเร่งรัดเขามาหลายต่อหลายครั้งแล้ว โดยให้เหตุผลว่าเขายังไม่พร้อม ปนัสยาตวัดสายตามองตินอย่างเอาเรื่อง นี่เขาเห็นเธอเป็นโสเภณีหรือไงกัน จะให้ฉันกลับมาอยู่กับคุณในฐานะนางบำเรออีกนะหรือคะ ไม่ล่ะค่ะ ฉันขออยู่ของฉันแบบนี้ดีกว่า ปนัสยาปฏิเสธ โดยไม่ต้องเสียเวลาคิดและตัดสินใจนานเลย เธอจะไม่ยอมกลับไปอยู่กับตินให้ใครดูถูกอีกแล้ว ถึงเธอจะจน แต่เธอก็มีศักดิ์ศรี ส่วนลูก เธอเลี้ยงของเธอเองได้ ที่ผ่านมา เธอก็เลี้ยงดูแกมาได้เป็นอย่างดี โดยไม่ต้องไปร้องขอความช่วยเหลือจากเขา ขอแค่อย่าให้เขามายุ่งวุ่นวายกับเธอและลูกก็พอ คิดถึงลูกบ้างสิ นัดอยากให้ลูกกลายเป็นเด็กมีปัญหาหรือไง ตินหยิบยกเรื่องลูกขึ้นมาอ้าง ลูกฉันจะไม่เป็นเด็กมีปัญหา ถ้าคุณไม่เข้ามาวุ่นวายกับเรา ปนัสยาว่าตินอย่างไม่ไว้หน้า ผมคงไม่วุ่นวายไม่ได้ เพราะฟ้ากว้างคือลูกของผม ตินอ้างสิทธิ์ความเป็นพ่อของน้องฟ้ากว้างที่เขาพึงมี ลูกที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดมาน่ะสิ ปนัสยาว่าเสียงเขียว จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ผมก็เป็นพ่อของแกละนะ คุณอย่าพยายามปฏิเสธเลย ความจริง ยังไงก็เป็นความจริงอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ อย่าพยายามเบี่ยงเบนความจริงเลยนัด มันไม่สำเร็จหรอก ไม่เคยได้ยินหรือ ที่เขาพูดกันว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายน่ะ ตินบอกและสอนปนัสยาไปในที ในขณะที่ความอดทนค่อยๆลดลงเรื่อยๆ เมื่อปนัสยาไม่ยอมเข้าใจอะไรง่ายๆ ปนัสยาเม้มปากแน่นอย่างขัดใจ ใบหน้าบูดบึ้ง ถ้าอยากจะพบลูก ก็อย่าดื้อกับผม ตินบอกคนตัวเล็กอย่างเป็นต่อ เพราะเขามีลูกเป็นตัวประกัน คุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉัน และคุณก็ไม่มีสิทธิ์มากักตัวลูกชายของฉันเอาไว้ด้วย คืนลูกมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ปนัสยาออกคำสั่งเสียงเขียว สายตาจ้องมองชายหนุ่มอย่างเอาเรื่อง ยังไงเสีย เธอก็จะไม่ยอมให้ตินพรากลูกไปจากเธอเด็ดขาด เขาไม่มีสิทธิ์แตะต้องลูกชายของเธอแม้แต่ปลายก้อย คนร้ายกาจอย่างเขาไม่เหมาะสมจะเป็นพ่อของใครหรอก และเขาก็ไม่ได้ต้องการจะให้ลูกชายของเธอเกิดมาด้วย เขาสั่งเธอเองว่าให้คุมกำเนิด ฉะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์ในตัวลูกชายของเธอ ตินทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้โซฟา และเอนแผ่นหลังพิงพนักที่บุไว้ด้วยนวมหนานุ่ม ด้วยท่าทางสบาย โดยไม่นึกกลัวหน้าดุดุและเสียงแข็งๆของปนัสยาเลย คนอย่างเขาไม่เคยต้องทำตามคำสั่งของใครอยู่แล้ว โดยเฉพาะเมีย เพราะเดี๋ยวจะถูกตราหน้าว่ากลัวเมีย เสียชื่อหมด หรือจะต้องให้ฉันไปแจ้งความ คุณถึงจะบอกได้ว่าเอาลูกชายฉันไปซ่อนไว้ที่ไหน ปนัสยาเอ่ยถามชายหนุ่มเสียงเข้มอย่างเหลืออด เธออยากจะเข้าไปซัดหน้าเขาสักเปรี้ยงสองเปรี้ยงให้หายโมโห แต่ก็ต้องอดทนเอาไว้ เพราะตอนนี้ลูกชายของเธอตกอยู่ในเงื้อมือของซาตานร้ายอย่างเขา คุณคิดเหรอว่าผมจะปล่อยคุณออกไปจากที่นี่ คุณเดินเข้ามาหาผมเองนะนัท ช่วยไม่ได้ ตินว่าด้วยใบหน้าที่เจือไว้ด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ หัวคิ้วเรียวสวยของปนัสยาขมวดมุ่น ในขณะที่คิดตามคำพูดของติน เขาคงไม่คิดที่จะจับเธอขังไว้ที่นี่เหมือนลูกชายของเธออีกคนหนึ่งหรอกนะ ปนัสยาคิดในใจ โดยตีความจากประโยคที่ตินพูดและบอกออกมาเมื่อครู่ ก๊อก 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 แต่ยังไม่ทันที่ปนัสยาจะได้โต้ตอบอะไรออกไป ก็มีเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้น ตินจึงละสายตาจากร่างบาง หันมองผ่านประตูห้อง ซึ่งเป็นกระจกชนิดพิเศษ ที่ผู้ที่อยู่ในห้อง จะสามารถมองออกไปเห็นด้านนอก แต่คนที่อยู่ด้านนอก ไม่อาจที่จะมองผ่านกระจกซึ่งเป็นทั้งผนังห้อง และประตูเข้ามาภายในห้องได้ และก็ได้เห็นว่าเป็นคนสนิท กิจชัยเคาะประตูห้อง ก่อนจะเปิดเข้าไป เพื่อรายงานข่าวให้เจ้านายได้ทราบ นี่ถ้าไม่ใช่ข่าวสำคัญ เขาก็คงจะไม่กล้าเข้ามาขัดจังหวะ ในขณะที่เจ้านายกำลังเจรจาอยู่กับคนพิเศษ ซึ่งน่าจะมาเป็นนายหญิงของเขาในอีกไม่นานนี้ มีอะไร ตินถามคนสนิท ในขณะที่ปนัสยาแอบลอบมองคนของชายหนุ่มเงียบๆ โดยที่เธอจดจำกิจชัยได้ดี เพราะกิจชัยคือคนที่เคยไปยื่นข้อเสนอให้เธอที่โรงพยาบาล ถึงแม้ว่าในครั้งนั้น เธอจะปฏิเสธที่จะรับข้อเสนอที่ตินหยิบยื่นให้ แต่แล้วเธอก็หนีเขาไม่พ้น เพราะกลอุบายอันร้ายกาจของเขาที่หลอกล่อให้เธอเข้ามาติดกับ นายน้อยหกล้มครับนาย กิจชัยรายงานผู้เป็นเจ้านาย ตินลุกขึ้นยืนทันที ส่วนปนัสยาเองก็หันมองจ้องหน้ากิจชัยเช่นกัน ลูกฉันอยู่ที่ไหน ปนัสยาถามอย่างร้อนใจ เมื่อได้รู้ว่าบุตรชายได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ยังไม่ทันที่กิจชัยจะได้ตอบคำถามของปนัสยา ตินก็เดินเข้ามาจับกุมข้อมือเรียว และออกแรงรั้งพาเดินออกไปจากห้องรับรองอย่างรวดเร็ว ตินเองก็รู้สึกเป็นห่วงบุตรชายไปไม่น้อยกว่าปนัสยาเลย ถึงแม้ว่าตินจะไม่ได้เลี้ยงดูบุตรชายมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก และไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีลูก แต่เมื่อได้รู้ว่าเด็กชายตัวน้อย ที่เขารู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกพบ เป็นบุตรชายที่เกิดกับปนัสยา เขาก็รักเจ้าตัวน้อยสุดใจ และนอกจากจะรัก ก็ยังเป็นห่วงอีกด้วย กิจชัยรีบก้าวตามเจ้านายทั้งสองออกไป ในขณะที่อำนวยไปเตรียมรถไว้รอเจ้านายเรียบร้อยแล้ว ฝ่ายปนัสยาก็ยอมเดินตามตินไปแต่โดยดี เพราะเป็นห่วงบุตรชายนั่นเอง ตินพาปนัสยาไปขึ้นรถยนต์คันหรู ที่คนสนิทขับมารออยู่แล้วที่หน้าห้องรับรอง โดยมีกิจชัยเปิดและปิดประตูให้ โดยไม่ต้องสั่ง และก็ยังมีสายตาของเพื่อนๆ ที่ยืนอยู่ข้างสนามแข่ง หันมามองอย่างให้กำลังใจ พอได้รู้เรื่องราวทั้งหมดจากปากของตินแล้ว ไม่นาน รถยนต์คันหรู ก็มาหยุดจอดที่หน้าคฤหาสน์วรารมณ์ ซึ่งปนัสยาเคยมาหลายครั้ง เมื่อเธอยังทำงานเป็นพยาบาลอยู่ที่นี่ เมื่อกิจชัยเปิดประตู ปนัสยาก็ก้าวลงจากรถทันที ในขณะที่ตินเองก็ก้าวลงจากรถเช่นกัน โดยมีอำนวยลงมาเปิดประตูรถให้ ตินรีบเดินตามปนัสยาที่กำลังเดินขึ้นบันไดเทอเรสไปอย่างคุ้นเคย โดยมีสองคนสนิทหยุดยืนมองเจ้านายทั้งสองอย่างสนใจ เพียงแค่ก้าวผ่านประตูคฤหาสน์หลังใหญ่เข้าไป ปนัสยาก็ได้ยินเสียงร้องของบุตรชาย หัวใจดวงน้อยจึงรู้สึกร้อนรนราวกับมีไฟสุมอยู่กองใหญ่ ปนัสยารีบเร่งฝีเท้าก้าวตามไปยังทิศทางของเสียง จนได้พบกับบุตรชายในที่สุด อุ๊ย แสบจังครับ เจ้าตัวน้อยร้องบอกพยาบาลที่กำลังทำแผลให้ เป็นลูกผู้ชายต้องอดทนรู้ไหมลูก คุณชุมพลสอนเหลนตัวน้อย ครับคุณทวด เจ้าตัวน้อยขานรับคำอย่างว่าง่าย ทั้งๆที่ใบหน้าเหยเก เนื่องจากรู้สึกแสบที่บาดแผล และเมื่อครู่ก็ร้องเสียลั่นบ้านเลย ฟ้ากว้าง ปนัสยาเอ่ยเรียกเจ้าตัวน้อย ที่นั่งก้มหน้าอยู่บนเก้าอี้โซฟาตัวใหญ่ โดยมีใครต่อใครรายล้อมอยู่ โดยมีคุณชุมพลนั่งดูอยู่ใกล้ๆ เมื่อได้ยินเสียงมารดา เด็กชายฟ้ากว้างจึงเงยหน้าขึ้นมอง ก่อนจะส่งยิ้มให้มารดาอย่างยินดี คุณแม่ เจ้าตัวน้อยเอ่ยเรียกมารดาอย่างดีใจ คุณชุมพลหันมองผู้มาเยือน และส่งยิ้มให้อย่างเป็นมิตร ปนัสยายกมือไหว้ทำความเคารพเจ้าของบ้าน ก่อนจะเดินเข้าไปหาบุตรชาย โดยที่เหล่าสาวใช้รีบเปิดทางให้ ในขณะที่อรชรเอง ก็หยุดมือจากการล้างทำความสะอาดบาดแผลให้เด็กชายฟ้ากว้าง และส่งยิ้มให้ปนัสยาเช่นกัน เรือนร่างบอบบางทิ้งตัวลงนั่งเคียงข้างบุตรชาย ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้โซฟาตัวยาว และโอบกอดบุตรชายเอาไว้ในอ้อมแขนอย่างแสนรัก เจ็บมากไหมครับ ปนัสยาเอ่ยถามบุตรชายอย่างห่วงใย มากครับ แต่ฟ้ากว้างทนได้ คุณทวดบอกว่าเป็นลูกผู้ชายต้องอดทนครับ เจ้าตัวน้อยหยิบยกเอาคำพูดของคุณทวดมาบอกมารดา คุณทวดจึงยิ้มแก้มปิ ในขณะที่ตินเองก็อดที่จะยิ้มออกมาเสียไม่ได้ ให้กับความเฉลียวฉลาดของบุตรชายที่มีอยู่มากมายเหลือเกิน เก่งมากลูก ปนัสยาเอ่ยชม ก่อนจะก้มลงไปหอมหน้าผากเนียนของเจ้าตัวน้อยเบาๆอย่างแสนรัก เดี๋ยวคุณแม่ทำแผลให้นะครับ ปนัสยาบอกบุตรชาย ครับ เจ้าตัวน้อยขานรับคำ เมื่อได้ยินดังนั้น อรชรจึงยื่นส่งอุปกรณ์ทำแผลให้แก่ปนัสยา เธอมีโอกาสได้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของปนัสยาอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้ทำหน้าที่นี้มากว่าสี่ปีแล้ว ขอบใจจ้ะ ปนัสยาเอ่ยขอบคุณอรชร ก่อนจะทำแผลให้บุตรชายอย่างเบามือ ในขณะที่ตินเดินมาทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้โซฟาตัวยาวข้างๆบุตรชาย และก้มลงไปหอมหน้าผากเนียนของเจ้าตัวน้อยเบาๆอย่างแสนรัก ไม่นาน ปนัสยาก็ทำแผลให้บุตรชายเสร็จเรียบร้อย อรชรจึงลากลับไป ถึงแม้ว่าจะอยากอยู่คุยกับปนัสยาต่อก็ทำที แต่เธอก็มีมารยาทพอที่จะไม่รบกวนเวลาส่วนตัวของผู้เป็นเจ้านาย เธอดีใจมากที่ได้พบปนัสยาอีกครั้ง และเธอก็ดีใจมากที่แม่ของนายน้อย ซึ่งใครต่อใครอยากรู้ว่าเป็นใคร คือปนัสยา อดีตพยาบาลที่เคยทำงานร่วมกับเธอที่เรือนพยาบาลเมื่อหลายปีก่อน ส่วนเหล่าสาวใช้ก็พากันแยกย้ายกลับไปทำงาน ภายในห้องพักผ่อนของคฤหาสน์วรารมณ์ จึงเหลือเพียงแค่คุณชุมพล ติน ปนัสยา ฟ้ากว้าง และคุณอวยพรเท่านั้น